เราไปเก็บผักปักกันนะฮะ อ่าบ้านมนเขาก็เรียกว่าผักปักแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรบ้าน ประเทศไทยเขาเรียกว่ายอดผักทองนี่ค่ะเนาะ ดูดิ ยอดอวบๆงามๆเลยฮะ ถ้าเป็นไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรกินถึงจะอร่อยนะ มันเยอะมากเลยอ่ะ ใครมาขอก็ใครจะมาขอก็ให้นะครับนี่ แต่ถ้าเกิดมันมีลูกอ่าผักทองอ่อนๆนะมันก็จะไม่เด็ดมันนะ พาไปดูนะฮะพี่น้องเราไปดูนะฮะ โอ้โห ผัก เยอะจริงๆอ่ะตรงข้างบนเป็นผัก เป็นผักทองหมดเลย เอาไป ผัดหรือไปทำอะไรก็ได้หมดนะครับเนี่ย โอ้ สุดยอด แล้วก็จะมีพริกมีอะไรด้วยนะครับ เพราะมันดกไงก็ต้อง ใส่บุตรนิดนึง นี่หลอกเดืองๆเนี่ยกินได้หมดเลยเนาะ ดูดิ ทั้งนั้นคือเป็นผักท้องหมดเป็นยอดผักทองหมดเลยครับ ตรงนี้ ผักเต้าก็มีผักทองก็มีครับเนี่ย โอ้โห มันเยอะจริงๆอ่ะเอาโหมันเยอะมันไม่รู้จะทำยัง <coughs> นี่มันเขาไปในเมืองเรามันก็จะเด็ดไป กินน้องดึงเขาก็ชอบกิน เอาไปผัดหรือไปคั่วก็ได้นะครับ ไปแกงก็ได้ แต่ต้องใส่ร่วมกันนะยอดผักเต้าเราก็จะมี อ่าผักทองยอดผักทองยอดผักเต้านะครับ ตามโลตามอะไรต่างๆ เต้า นี่คือยอดผักเต้าค่ะ ครับก็คือหลอกสีเหลืองๆเนี่ยเอาไปทอดแป้งก็ได้นะฮะหรือว่าไปเอาไปแกงกับยอดอ่อนก็ได้นะ หลอกแบบนี้ เอาไปเอาเอาแต่ข้างในออกแล้วก็ไป ไปซุปแป้งทอดเป็นหลอกๆนะฮะ พี่น้อง งามมากเลย ว้า คนไทยใหญ่อ่าเขาจะไถอ่าเขาจะยังไง ผูก กันกินกัน <laughs> เอาไปขายมันไม่ไรนะคะถ้ากาไปในเมืองอาจจะอะไรอยู่น้องเรื่องผักเนี่ย ตำรวจทำอะไรเต็มไม่หมดเลย Hello my friend Vegetable <clears throat> my home in my home วันชิวก็ไตดังแลน I have to eat vegetable in the morning อ่าวันนี้ขอสัมผัสภาษาอังกฤษสักสองสาม ข้อนะครับพี่น้อง <coughs> สำเนียงได้ดีมากๆเลยค่ะ อ่า โอเคครับพี่น้องเนาะเราไป เราไปดูผักเราไปดูหน่อไม้หวานของเราก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึงอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับนะ My friend my friend my friend I love my friend I love my friend <laughs> uh, thank you so much ว่า welcome to welcome to channel ชีวิตคนไตในต่างแดน อ่า โอเค thank you so much ขอบคุณมากๆนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เข้าสู่ช่องชีวิตคนไตต่างแดนนะคะพี่น้องเนาะว่ามีคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ คือ เรา ดูกันไปนะครับเอ่อถ้าถ้าถ้า ถ้าสวยงามหรือว่าถ้าชอบก็ดูนานๆนะฮะถ้าไม่ชอบก็ดูสักสองสาม นาทีก็ได้นะคะพี่น้องเนาะ มนก็อยู่แบบธรรมชาติแบบนี้แต่ว่ามนมาทำงานมาทำธุระฉวยสูงมนก็เลย มีโอกาสถ่าย บรรยากาศหรือว่าคลิปให้ดูนะครับ นี่นะฮะ มนจะเอาไปทำเป็นไม้กวาดแข้งอ่ะ มามัดเป็นอันนี้เราก็ทำไม้กวาดแข้งแต่ต้องให้ใบมันโล่งก่อนนะ นี่ครับ ต้นที่เป็นแบบนี้อยู่ที่หน้าบ้านของมนเนี่ยหน่อไม้หวาน เราจะเอาไปผัก อามนที่ไร่ หมอเขาอยากกินหน่อไม้หวานผัดผัดหน่อไม้หวานสดๆนะฮะ เดี๋ยวต้องขุดเอาเพราะมันออกยังไม่ยาวเนาะนี่ อ่าเห็นป่ะ มีทั้งหน่อมีทั้งอะไรอะไรกินหมดทั้งปี นี่ครับพี่หน่อแบบนี้มันจะ มันจะหวานมากๆเลยครับ ถ้าอะไรขุดแบบนี้นะ นี่ครับพี่น้อง อ่าหน่อไม้หวานของหมูนะครับอันนี้ส่วนนี้มันก็จะ ไปเผากินกับน้ำพริกครับ ส่วนอันนี้มันก็จะไปทำเป็นหน่อจ้อเพชรหรือว่าไหนจะให้ญาติไปนะฮะอันอะไรก็ได้ที่ยานะฮะ นี่ครับ จะเอาอันไหนลีนี่ มะละกออันนี้คือมะละกอลูกยาว ค่ะนี่ อ่าเป็นมีใครมาขโมยไปเปล่าก็ไม่รู้ เห็นรอยเลือดอยู่นะเนี่ย นะครับ คือมะละกอ แต่ว่ามันกินคนเดียวแล้วมันจะเอาต้นนู่นก็ไม่รู้นะ ต้นนี้มันไม่อยากจะเอาต้นนี้ดีกว่า แค่ลูกเดียวนะฮะ ลูกเท่านี้ก็เลยเนาะ ถ้าเกิดไม่ตอนมันก็ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่พวก อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้มันต้นเล็กนิดนึงนะเนี่ยก็ก็อยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง อืม อ่า ดูเท่านี้ก็ได้นะฮะ พอกินละ ถั่วฝักยาวก็มันลองมาเลี้ยงนะฮะ แต่ว่ามันว่ามันใกล้จะนี้แล้วไง ส้มตำก็ต้องมีถั่ว อ่า ถ้ามันเสียบจังไหนมันก็เสียบเนาะครับพี่น้อง ถั่ว นี่นะฮะ นี่คือเป็น แตงร้อยค่ะนี่ อันนี้เดี๋ยวไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ เห็นไหม ถ้าลูกมันยาวขนาดนี้ก็คือเดี๋ยวเป็นเมล็ดพันธุ์ ถ้ามันเหลืองแล้วอีกนิดนึง แล้วก็จะไปเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์แต่ถ้ามัน เท่านี้เราก็เหลียดไปกินได้เลยนะครับ อึ๊บนี่เห็นบ่ อย่างนี้กำลังอร่อยนะครับถ้าแบบนี้มันก็เหนียวๆจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงพอมันแก่แล้วนะครับ อืม นี่ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกลูกหนึ่งนี่ ลูกน้อยๆอืม ไม่สายไปเอาไปตำที่ไหน อร่อย เอาไว้ร้อนๆกรอบดีอ่ะ อืมพี่น้องมองเห็นหมดมั้ย เล่นกว้างเป็นอะไรไม่รู้แบบ บางทีไม่ค่อยปกติ อืม โอเคปอบเล่นกว้างแป๊บนึง